มันอยู่ไหนของมันวะ เอออยู่ตรงไหนวะ เออ เริ่มชาดีวะ นะอันนี้คืออะไร ฮะ
เหมือนแม่งไม่สงสารพี่นิดเลย
ไหนของมันวะ อยู่ไหนนอก ไหน
ไม่เจ็บเลยว่ะ
หาไม่เจออะ
โอ้กูบักเลย
อยู่ไหนวะ
ไม่ดี คน
อยู่ไหนไม่รู้เลยก็บอกว่ามันไม่คอนเทนต์น่ะจะหายังไง อีหยัง อีหยัง
แล้วกดลงไง
ก็ดูซีไง บอกไปหลายรอบแล้ว นะ ไม่ส่งให้ ไม่สอนว่า อะไรเป็นยาวอ่ะ มีเยอะนะ ว่าใช้ตัว มาแล้ว ของขึ้นหนอ ก็ไม่ ฆ่าตัวตายดีกว่า สงสัยการเล่นวันที่ตัวเองมันน่ารำคาญเกินไปต้องใช้ตัวอีกตัวหนึ่งแล้วอะ พอรู้สึกแน่ ไปไหนไปไหน เพิ่งรู้เหรอ
ไหนวะ
มีไหนวะเอ้ยเดี๋ยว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  คิดว่าตัวเองมีสูงขนาดนั้นเชียวเหรอ ยิงโง่นั่นน่ะ เฮ้ยจะหนีไปไหนเฮ้ย
ไม่เจอถอยกลับ
หาไม่เจอได้ไงฮะ ฮะจะหนีไปไหน เฮ้ยหนีไปไหนเฮ้ย เฮ้ย บู๊หมด ไม่เชื่อโม้ไม่มีอะไรทำ ที่จะไหนเนี่ย หาตัวไม่เจอ ไม่เหรอ มันกูยิงไม่โดนมันกูยิงไม่โดน อะไร ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
สองทุ่ม
เอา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 อะไรจุด เอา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 กูตายอีกรอบไปดิเอา
ไม่ใช่ โอ้อะไรเป็นไรอ่ะเอาอะไร
ไอ้ทำไมกูเองตัวกลายเป็นหน้าตัวแดงกว่านี้
ก็มันจะเป็นหมายถึงว่ามึงออกนอกระยะมั้งมาเลยเป็นหน้าจอเนี่ย
โอเค ไม่ แน่จริงเอาอะไรก็ได้ที่ไม่เสียงดัง
ฮะอะไรนะ
ครับ
เมื่อกี้พูดอะไรนะไม่ได้ยิน เป็นไร พบเป้าหมายแล้วเป้าหมายแล้ว เป้าหมาย
อ๋อเจ๊
ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่มันเป็นแบบนี้ทุกมันเป็น มันไม่ทำเว้ยมันไม่ทำมันเอาแบบนั้นแหละคือมันจะเป็นเตี้ยมันก็ทำแบบนั้นแหละ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน โอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก บอสกูค้าง ไม่มันไม่ได้ เขาแต่ว่า อัดอยู่
คน
ฮะ โห เมื่อกี้หน้าจอค้างเลย เมื่อกี้หน้าจอคือค้างเลยอะไรนะ อืม เอาไว้สำหรับสู้ไอ้ปอต้องงานนี้เลย ดูใด วัยรุ่นดูใด
ไม่มีไม่มีกระสุนไม่ให้เป็นปืนแสง
มันเป็นอะไรของมันวะ มันเป็นอะไรวะเนี่ย อะไรวะ ไม่ถึงอะไร มึงอยู่มึงก็โกงเกิน และอีกอย่างรถถังกับโมบิสูตมันมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันด้วย แล้วมันอยู่ไหน มีอะไร อยู่ไหนวะอยู่ไหนยังไม่รู้เลย ไม่ไร ไม่ไร อยู่ยิงยิงยิงโคตรแรงอ่ะยิงเข้าทีละหนึ่งอ่ะยิงเข้าทีละหนึ่งอ่ะใครโคตรเจ็บเลย
ไม่รู้
ได้ได้ได้ โอ้ไม่เจ็บเลยโอ้ ไอ้ติดหน้าจอแดงติดหน้าจอแดง ต้องบินด้วย ได้หมด ไม่ถึงอะไร อืมไม่จะ ไม่จะไปเลย ไม่ได้ เป็นได้ก็ตายเลย
มันขึ้นนะ ไปเนาะ อืม
ไม่จริงว่า ก็ได้เลยก็ได้ โอ้ ไม่ใช่เครื่องปีลูกสาวบ้านกูกูจะพูดแรงกูเลย นายคิดว่ามึงเล่น91แล้วสาวบ้างเหรอ โอ้ย บินไปทำไอ้หมอมันไม่ออก
เออ
ก็ว่าแล้วไอ้เล่นมาว่า
โอ้เกมเป็นฟ้าบอกไม่ต้องตบกับกูเกิด
ไม่ใช่กูก็บินตามแบบไม่ต้องหมด
โอ้ยปืนไม่ขาดเกิน
บินบินวนบินวนอ่ะบินวนแบบไม่ตกมา
โอ้ย
ชาติหน้า บินวน
นี่ตัวเดี๋ยวแม่งตัวขาโบ
บินได้ก็ยากไม่ยากนะ บินหนี เออ
ยิงรถเครื่อง เกมที่ปัญญาอ่อน แรกๆก็ดีทำไมหลังๆมันปัญญาอ่อน
มันไม่ปัญญาอ่อนเนี่ยทำไมมันปัญญาอ่อนนี่
ขึ้นสูงไปเพราะว่า เอาไป
มึงแพ้ตัวนี้แน่ฟอร์สบอกเลยมึงไม่ทางสู้มาได้เว้ย
ไป
มันไม่มี
ฮะ
อะไร
ไม่รู้ เราไม่รู้
เป็นจาก
แม่งเท่าจุ แม่งตัวเท่า
เธอก็ตัวเท่ามด
ตัวเท่า
ตัวเท่ามดไงน้อง ใครๆก็มองเห็นได้ขนาดโบวิสูยังมองเห็นเลย
อ๋อ เหรอ
อืม
งั้นแปลว่ามึงจะเสียให้กูเล่นโมบิสูตรเหรอ
แล้วแต่เพื่อนอ่ะ
เออครับ
ฮะโบวิสูตัวนี้ขาขาด อะไรของมันวะ อะไรของมันวะ เออ โอ้โอ้ ไม่น่ายืนนิ่งให้มันยิงเลย มันใช้มุมพิสูจน์แบบนี้กูต้องใช้มุมพิสูจน์ มุมพิสูจน์ที่ต้องสู้ด้วยเอาไปตัวเลยนะ ทำไมต้องเป็นกันปอวะ
เพราะว่าแกทำตัวจริงคือมินิกัน
เออ อะไร มั่วปะเนี่ย ไอ้แกนั่นตัวปอที่มึงใช้อยู่อะมันคือลักษณะเดียวกับกันน้ำแท้จากภาค0.79
ไม่มันต้องมีมินิกันที่หลาย
อันนั้นมึงไปดูภาคเลยเพื่อพอเป็นเจนแล้วมึงหลอนมากกว่าเว้ย
นั่นเอง เออแล้วทำไมในตอนนี้มันไม่มีวะทำไมมันโล่งๆเลยวะ
โอ้ย
แค่เด็กสองคนมันโล่งแต่คนเด็ก
มันเพิ่งมาใหม่นะเพื่อน เพื่อนมันเพิ่งมาใหม่นะเพื่อนโมเดลมันคงไม่มีมาแบบสดๆในแมปหรอก ฮะ โว้ยมึงมั่วปะเนี่ยของสหพันธ์กับซีออนมันแตกต่างกันเว้ยของซีออนอ่ะมันไม่ได้เน้นปืนพวกอาวุธบีมเว้ย สภาพสหพันธ์กับซีออนอ่ะคือมันคนละแบบเลยเว้ย
โอเคว่ามัน
อุ้ยอุ้ยแต่บิอุ้ยกูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดน ฮะ ไม่ยาว
เอาไม่ได้
รู้แต่คือ มึงพูดเรื่องบัดดี้ไฟอะไรแถวนี้วะ ดอกคมคม ซิกแซกซิกแซก อืมลองดินะ ลองดิ หนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปเออ หนีไปไหนหนีไปไหน ให้มีเซเวอร์มาสู้กันดิ เอดีกว่า อะไรของมึงเนี่ย มันกระตุกกระตุกมันกระตุกถูกค้างเลย เฮ้ยมาเบียวอะไรแบบนี้ดิ ไม่ใช่ละมึงจะแพ้มันแบบนี้ตลอดไม่ได้
อยาก อยาก
มึงจะแพ้มันแบบนี้ตลอดไม่ได้มันมีแต่มึงต้องเข้าทีมเว้ย แต่มึงอะไม่เคยคิดจะเข้าเลยไง คือเพื่อคือมันต้องเล็ง E3 ก่อนนะแต่มึงก็ไม่ทำอ่ะกูอุตส่าห์พยายามบอกมึงอีก10 ล้านรอบแล้วแต่มึงก็ไม่อยากทำแล้วทำไมกูจะต้อง บอกด้วยว่าเจ้าไอ้พวกตัวที่ถือบีมเซเบอร์คู่ทำมาทำไม เฮ้ยหมอปัญญาอ่อนเลยแถวนี้ดิ ฮะ เป็นไรมากไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวนี้ไปหาคุณหมอมั้ย ไปกระดำเกะมานี่ดิ มานี่กันดำเกะมาสู้กันด้วยวัยรุ่นเออบีมเซเบอร์คู่ดิบีมเซเบอร์ดีกว่า ฮะโอ๊ต โอ๊ตทำไมกูกดฟันไม่ติดอะ ทำไมกดฟันไม่ติด ทำไมกูกดฟันไม่ติด เยอะ ทำไมเครื่องกูค่อนข้างกระจอกขนาดนี้เอ้ยทำไมเครื่องค่อนข้าง ตุกขนาดนี้ไปเนี่ย พี่อย่ามาปัญญาอ่อนเลยนี่กูเสกแน่เพราะว่าถ้ามึงโดน สักดอกหนึ่งอะ อยู่ไหนวะไอคนไอกันดั้มเก๋อยู่ไหนวะ
ไม่ไม่กูไม่ว่างแบบ กูหาก่อนอยู่ไหนวะ
ทำไรอะ ทำไรพอ ทำไร โมไปสู่บัญชีได้ด้วยเหรอวะ
ฮะไม่ได้หมายถึงกูสุดหมายถึงกู
โม อย่าพูดทำไมวะพูดให้มันสุภาพแบบไปปัสสาวะไอ้น้อง อืมพูดว่า ใช่แล้วไอ้น้องคิดว่าใครอะ มีจอมโจรแอบเข้ามาในกลุ่มเราด้วยเหรอ ไม่ไม่ได้ยิน เล่น challenge ไหมอะแบบ challenge เออ challenge เล่นดาบอย่างเดียวอะ ทำไมวะ เออก็ได้ก็ได้ อืม เออชอบไปเพราะมันมีดีเอ็มนี่ไหมวะ อืม อืม โอ้ย ตาค่อนข้างแดงอะนะ เอ คุยในเซิร์ฟไหนไหม อ๋อ เรางงว่าคุยในไหนเนี่ย มาดิอยู่ไหนอะ ไอ ไอฟอส ใช้เต็มอาวุธเมลีได้เนาะ ได้ยินเสียงเล็กน้อย
เอ้าออกทำไมอ่ะ
ให้ออก ให้ออก ได้ยิน ยินเล็กน้อย ยินเล็กน้อย
เออเออ เสียงดีเลย
อ่า เยอะแต่ช้า นั่นคือบอก melee only อะ melee only ไม่ใช่ melee แล้ว บอกไปแล้ว melee only อะเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม นะ อะไรไม่เคยอยู่ รู้ เดี๋ยวก่อนมึงปิดเสียงก่อนมึงปิดเสียงก่อน เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ ปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิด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  บอสบอกให้ปิด
อ๋อ
มันจะติดลิขสิทธิ์
รถเสียงดี
ก็บ้าแล้วใครมันจะเบาเสียงได้วะ
ไม่
แน่ใจนะ ถ้าสรุปเออช่องกูแดงขึ้นมานี่คือจบเลยนะ เอาค้างเลย อะไร
ยินไหมก่อน
ได้ยินดิ บอกได้ยินเสียงเขาไหมเนี่ย
ได้ยิน
โอเค แสดงว่าการที่มึงแชร์มันทำให้กูดีเลยและกูมีสิทธิ์อาจติด ใบไอ้กาติดแดงก็ได้ติดลิขสิทธิ์
ดอก ดอกกันละ
มีไหนบอกมาครั้งนี้เราใช้แต่อาวุธมีลีเท่านั้นเว้ย
ไหน
ก็คือใช้อาวุธพวกดาบหรือ เออไอ้พวกนี้มันสู้แรงประชิดอะไม่ใช่แบบปืนกลอะ ฟันไม่โดนเฮ้ยฟันไม่โดนได้ไงวะ อย่าละแพ้ทางมึงอย่างหนักมันรัวกว่ากู เป็นไปไม่ได้โน เฮ้ย ตัวแตกเลยร้องเลย ตัวที่เหมาะกับการสู้เมลีก็ต้องตัวนี้
ฟัง
นี่มึงโดนกอริลลาแน่นอน มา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 นี่ต้อง
ไอ้เหี้ย
ฮะ อะไร
ตรงนี้นะครับผมแม่
ใช้มีดนะเว้ยใช้แต่อาวุธ
เดี๋ยวก็ได้นะครับมาดูดูดู
โอ้ยกูบอกให้แทงคือมีดไม่ใช่ปืน อย่า เฮ้ยเฮ้ยอู้อู้ อู้อู้โอ้ค้างค้างค้างลิงค้างลิงค้างลิงค้างโอ้ยลิงค้างลิงค้าง
เข้าไป
โอ้ยลิงค้าง โอ้ยลิงค้างลิงค้างลิงค้างเฮ้ยอย่าเพิ่งลิงค้าง อะ โอ้ย ฮะฮะอะไรนะ อะไรนะโอ้ยกูทำไมมันค้างวะ เฮ้ยทำไมกูค้างเนี่ย อย่าใช้ปืนกูบอกไปแล้วว่าอย่าใช้ปืน ลมควันอะมันไม่กระสุนลมควันไม่ได้มึงมั่วละมันไม่กระสุนลมควัน โอ้ยกูไอ้ที่ ไม่ไหวละปรับกราฟิกลงละ กูค่อนข้างกระจอกเกินไปในกราฟิกสูงแต่ถ้ากราฟิกต่ำมันค่อนข้างร้องเลย
ลีลานะครับ
มึงโดนลิงสีเหลืองแน่น้องลิงสีเหลืองจิ๊กเจี๊ยบ
ว่านเดียว อัน อัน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  เอ้ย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 
อืม
แม่ก็
ลิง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 ตัวสีเหลืองสับทีหนึ่งแอะ สับครั้งที่สอง
มาลา
อ๋อฟังไม่โดน มึงล่าลิงเหรอล่าอ๋อฮะ เฮ้ยทำไมอ๋อ ฮะ ทำไมเลื่อนรถวะ โอ้ค้างเลยโอ้ค้างโอ้ค้างได้ไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูค่อนข้าง กระตุกขนาดนี้วะเนี่ย ปกติไอ้ตอนทำไอ้คลิปก่อนมันไม่ได้กระตุกขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ
แต่
สงสัยต้องปรับให้ต่ำที่สุดแล้วปรับเป็นอัตโนมัติดีกว่าวะ
แบกิว ครับ
เดี๋ยวกิน
แบกิว แบบ พวกเรา
โอ้ปรับกราฟิกแป๊บนึงกระตุกเกิน เฮ้ย
ใส่อาจจะ
ไม่
ไปแล้ว
ลิง ลิงกระตุกลิงกระตุก ลิงลิงกระตุกไม่ใช่แบบนั้นลิงกระตุก
โอ้
เห็นไหนวะ เออมันพักตรงไหนของมันวะ
นั่งฟังในดง ดง ของ
อยู่ที่ไหนแล้ววะ ไม่มี ไหนโชว์ดิ ฮะ เหี่ยววะ ไม่ อะไรของมันวะโคตรปัญญาอ่อน ลิงตัว ลิงตัวนี้สงสัยกับบุคลิกของวากิวที่มันปัญญาอ่อน อยู่ไหนของมึงเนี่ยกูอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย กูอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย มึงอยู่ไหนของมันวะ ฮะ
แค่ถูกเติมนะ มาไว้
โอ้กระตุกโอ้กระตุกโอ้ยกูกระตุกทำไมกูกระตุกขนาดนี้วะ มันลิงยิงกันเอามีดไม่เอาฟันเอาตัวไม่โดนอ่ะ โอ้กระตุก โอ้ค้าง โอ้ไอ้ฟอสกูบอกแล้วไง ถ้าไม่ใช่ว่าเพราะกูอัดหน้ามึงเสร็จกูแน่ ถ้าไม่ใช่ว่าเพราะกูอัดนะมึงกูไม่ได้กระตุกขนาดนี้หรอก อ้าวอ้าวเอาไม่ไหวละโอเคขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนได้เวลาไล่ล่า